สวัสดีครับพบกับผมรายการ Food Channel เอ็ม ดอท เจ หรือพิมพ์ภาษาไทยเป็น อาหารอินดี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเมนูอะไรแล้วเราค่อยมาติดตามกัน แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว มากับเชฟผู้มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทำอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับผมพบกับเขาได้เลย
อันนี้จะไปอยู่เวรแล้วอย่างเงี้ย ไปอยู่เวรก็เลยมากับหมอวันหน่อย
ครับสวัสดีครับ ผมโอสายเถื่อนนะครับ หรือเชฟโอสายเถื่อน มื้อนี้ครับ เขาจะมาเฮ็ดอบไก่ครับอบไก่เป็นอาหารที่
ผมเหรอ
หากินได้ยากเติบหนึงครับ วัตถุดิบเขาก็จะมีไก่บ้าน เอ่อใบมะกรูด ใบกะเพราพริกแห้ง กระเทียม หอมแดงนะครับตะไคร้ข่าแก นะครับ มา ติดตามตอนต่อไป
ว่าบอก
ดีแล้วโอ้ยอีกหน่อยไปทำไก่ชนไงอย่าตั้ง
มั่งไก่ครับตอนนี้นะครับ
ไปทำไก่ชนเลย ขาย
เอามาชำแหละมันนะครับ ทีละขั้นตอนครับ ฝ้าวไว้ได้เดี๋ยวมันอยู่บ่เสียบ
ลงมาอยู่ใช่ไหม
อ่ะครับ
ใครล้างไปหมด
มา มาเบิ่งกันครับ บัดที่นี่ เขาหั่นเอ่อ ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ ไก่เขาก็หั่นเสร็จเรียบร้อย เขาที่มา เอามันมาโขกมาตำครับ บัดที่นี่มา ถ้าจะเขาเบิ่งเอาหมอนี่คือหล่อเด้อ ว่า
มึงมึงส่วนตีนแตกกูยังหน้าตาดีกว่ามึง
โอ้ โหกันไม่ง่าย
โอ้ยเอาไปเก็บจบอยากมาเข้ากันเนาะ
เอา
นะเดี๋ยว งั้นเราจะไปเอาข้างบน
กำลังเยอะแล้วครับพี่น้องใจเย็นๆครับ
ไปเอาข้างบนมันมีอยู่
เอา
เอา
มาพร้อมแล้วครับใจเย็น อืม ไป ครับ ใส่เข้าไปครับ น้ำมัน ขาดไม่ได้ครับ เยี่ยม เพื่อที่เฮ็ดให้ไก่มันบ่ขาวครับ โอ้นานห่อนที่นอ ครับ เอาพริกแกงลงเลยครับ ว้า ให้ตายเถอะแม่สาวน้อย คักอีดี เบิ้งครับเบิ้งหน้าตาพริกแกงนะครับสูตรเชฟโอนะครับ เชฟโอสายเถื่อนนะครับเบิ้งไว้ มา เริ่มไม่กินหอมมาแล้วพี่น้อง มา ไก่ครับไก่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  ไก่เด้อลง มา เออครับพี่กับบุญ ไก่เขาอยู่บนเขาครับ ต่อมันลงไปคลุกเข้ากันครับ คนเนี่ยมันเข้ากันครับ คนให้เข้ากันกับเครื่องแกงครับกับพริกแกง รู้สึกว่าจะหอมนะครับขนาดยังไม่ทันได้ปรุงเลยนี่ ลองมันเปียง อ่ะครับบัดที่นี้ เครื่องปรุงครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไป ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย บ่มีผู้ใดตายย้อนผงชูรสดอก
นี่
ย่ำรส
คอนเซปต์เรา ไอ้ที่ตายผงชูรสเพราะว่า
คิดหลายครับ
โอเค
อย่าไปคิดอย่างไรเกิดชาติเดียว
นี่
อ่ะน้ำตาลครับอย่าอย่าใส่หลายด้วยน้ำตาลเลย
ก็สว่างเลย
ใส่นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี่กินไม่ได้ มันนี่บ่แม่นอูไก่มันนี่เป็นหวานไก่นะครับ อ่ะ โอ้ ของไม่ตัวนี้ น้ำมันหอยครับ โอ้บ่ทันได้เปิดจังวะ อืม อ่ะใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป พอบอกพอบอกพอเด้อพอเด้อเออพออ่ะ ซอสปรุงรส ใส่ลงไปอย่าใส่หลายมันเค็มครับ โอ้มันได้มาแล้วครับน้ำปลาเด้อใส่ไปหน่อยนึงเออหน่อยนึง ท่านผู้กินเค็มก็ใส่หลายๆครับ มาไปเนี่ย คนให้มันเข้ากันโอ้ อ่ะครับผม
ใหม่มันเต็มอยู่เออ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
พูดไม่ออก
ใบกะเพราครับไอ้ผักอีตูไทยบ้านเขาแหละครับ มันแม่นของบ้านเขาดอกซื้อมาจากตลาด
ลงแล้วนะตั้งเยอะตั้งแยะนะคุณต้อมมันลงเยอะแล้วนะ
อย่าใส่หลายๆมันกินไม่ได้ อ้าวบ่เนี่ย คนครับคนคนให้มันเข้ากัน มาเบิ้งอย่างกูเหรอเบิ้งตอนไกลอย่างที่พอกูเอ้ย มา เรียบร้อย อ่ะครับผม เดี๋ยวเสียให้ทีมงานเอ่อ ทดลองซิมเบิ้งนะครับ
กินได้ปะครับ
ต้องลองครับ
โอเค
กินได้ก็กินครับ กินไม่ได้ก็เทียไข่มาแล้วครับ เอา เอาลองเบิ้งครับ มีข้าวพร้อม เอา โอ้ยอย่าเตะขวดแม่ลูก
โอ้แซ่บ
เห็นไหมครับรสชาติ
แซ่บสุดยอด
รสชาติไปทางไหนครับ
อร่อยครับ
กินได้ไหมครับของเชฟเนี่ยของเชฟ
กินได้
เรา
เผ็ดพอดีเลยหอม
เอาอีกสักคำหน่อยให้สักคำหน่อยข้าวเหนียวด้วย
หอมเครื่องเทศ
จะคำครับจะคำหนึ่งเออ
หอมเครื่องเทศ
มีอะไรบ้าง หอมอะไรบ้าง
หอมเนี้ยครับบอกว่ามันหอมอย่างเนี้ย มันมีอย่างเนี้ยเนาะ
มีมี มีมีบอกหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ให้กับเชฟเขาดูว่าเขาเขา
ตะไคร้ อืม ผักอีตูนี่หอมอืม
เอ่อ
เนี่ย
ฮะ
พริก
ผักอีตู
พริกอืมพริกมัน
ไปอีตู้ครับ
ผักอีตูไม่ได้ใส่นะครับผักอีตู
เท่าเลยแหละ
<laughs> เชฟเชฟต้องต้องแก้ด้วยนะครับผม
ไปอีตู้ครับไปอีตู้
<laughs> เอาเอาผักอีตูผักอีตู
ไปเขาวันเขาแหละครับ
ผักอีตูไทย ผักอีตูไทยใช่ไหม
อืม
อ่าผักอีตูไทยแต่ทางภาคกลางเรียกว่าใบกะเพราเนาะ
งาน ถูกต้องครับ
อ่าโอเคผักอีตูไทย
แซ่บ
แซ่บนะ
อืมไร